ต้นที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ก็คือพวงประดิษฐ์เป็นต้นไม้เถาเลื้อย ซึ่งมีเนื้อไม้นะครับ นั่นหมายความว่าตัวเขาเองนั้น ถ้ามีอายุมากๆแล้ว ก็จะมีขนาดของเถาจะใหญ่โตเพิ่มมากขึ้น ด้วยเหตุนี้การที่จะปลูกเขาไว้ในพื้นที่เรือนไม้ระแนงก็ตาม หรือจะเป็นเสาไม้เลื้อยแบบนี้จำเป็นจะต้องมีโครงสร้างที่แข็งแรงและก็ขนาดใหญ่โตสักนิดหนึ่ง เพราะว่าเมื่อเขามีอายุเพิ่มมากขึ้น ตัวขนาดเถาจะมีขนาดใหญ่โตขึ้นมากๆ แล้วก็เลื้อยไปได้ไกล มีน้ำหนักพอสมควรเลยครับ ถ้าหากเราใช้โครงสร้างที่ไม่แข็งแรง ก็จะมีปัญหาได้ แต่สำหรับพื้นที่แห่งนี้ที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ ที่เป็นฉากหลังของผมนั้น เราจะได้กำแพงสีชมพูสุดลูกหูลูกตาไปด้านนู้นเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มาจากการปลูกเป็นไม้เถาเลื้อยเหมือนกัน แต่เราปลูกเขาไว้ให้คลุมไปกับตัวเสาไม้เนื้อแข็งที่อยู่ด้านในครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดที่อยู่ภายในกัน พวงประดิษฐ์เป็นต้นไม้เถาเลื้อยที่ให้ดอกเพียงแค่ปีละครั้งนะครับ โดยธรรมชาติแล้วก็ประมาณสักต้นเดือนมกราคมก็จะออกดอกให้เห็นแล้ว แต่ในปีนี้รู้สึกว่าจะมารวดเร็วมากประมาณต้นเดือนธันวาคมนี้ก็ได้เห็นดอกแล้ว ประกอบกับเจ้าตัวฟ้าประดิษฐ์ ประกอบกับเจ้าตัวพวงประดิษฐ์นั้น เป็นไม้เถาเลื้อยที่ออกดอกเนี่ยจะให้ดอกที่เต็มต้นไปหมดเลยนะครับ อย่างไรก็ตามจะไม่ได้ทิ้งใบให้ร่วงหล่นไปพร้อมๆกันด้วย ก็จะเป็นการออกดอกไปพร้อมๆกับการผลิใบอย่างต่อเนื่องต่อไปนั่นเอง อย่างไรก็ตามด้วยความที่ปริมาณดอกของเขาเยอะมากๆเนี่ยนะครับทำให้ได้สีสันสีชมพูนั้นปกคลุมท่วนทั่วส่วนของทรงพุ่มในปริมาณมาก อย่างไรก็ตามถ้าเราปลูกไว้แล้วก็ได้รับแสงแดดมากหน่อยเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ตัวของดอกสีชมพูที่เราเห็นอยู่นั้นเนี่ยก็จะออกสะพรั่งมากกว่านี้ ประกอบกับในช่วงที่เขาออกดอกแบบนี้นะครับ ก็ควรจะงดน้ำด้วย ก็จะทำให้เขาได้ออกดอกดกเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง การปลูกเจ้าพวงประดิษฐ์ในลักษณะนี้ ทางพื้นที่แห่งนี้นะครับ อยู่ที่คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ เนื่องจากว่าเดิมเนี่ยตัวต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ในพื้นที่แห่งนี้เนี่ยก็ล้มหายตายไป ก็มีการปลูกเจ้าพวงประดิษฐ์เนี่ยลงไปที่ตัวบริเวณโคนต้น ก็จึงทำให้ตัวเสาไม้หรือตัวลำต้นของต้นไม้เดิมนั้นทำหน้าที่เป็นเสาไม้ที่แข็งแรงมากๆ ในการที่จะทำให้เจ้าพวงประดิษฐ์นั้นเลื้อยปกคลุมขึ้นไปได้ดีมากๆเลย เนื่องจากว่าตัวลำต้นของเจ้าพวงประดิษฐ์นั้นเนี่ยครับเขาจะเป็น twinning stem ก็คือจะเลื้อยพันเกี่ยวไปกับต้นไม้ต่างๆเหล่านี้ทำให้เขาสามารถจะเลื้อยพันขึ้นไปสู่ส่วนสูงสุดของตัวเสาไม้ต่างๆเหล่านี้ หรือตัวเรือนระแนงนั่นเอง อย่างไรก็ตามในระยะแรกๆเนี่ยเราอาจจำเป็นจะต้องใช้เชือกนะครับในการพันทำให้เขาสามารถจะเกาะเกี่ยวพันไปได้ พอเขาออกดอก ในช่วงระยะนี้นะครับ ก็จึงทำให้เราสามารถจะเห็นผนังสีเขียวปนไปกับสีชมพูแบบนี้นะครับ ก็เป็นไอเดียที่ดีเลยทำให้เป็นสีสันของช่วงฤดูกาลที่เรียกว่า Sense of Place เนี่ยนะครับ พอเราเห็นดอกของเจ้าพวงประดิษฐ์เนี่ย ก็สะท้อนถึงการมาของฤดูกาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงปีนี้ทางภาคอีสานนะครับ ก็ค่อนข้างหนาวเย็นเลยทำให้ท่านที่ได้มีโอกาสเห็นเจ้าพวงประดิษฐ์ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ย ก็สามารถจะตระหนักได้ว่ามันมีลมหนาวเย็นๆพัดมาแล้ว ตัวลำต้นของเจ้าพวงประดิษฐ์นั้นเป็นลำต้นที่มีเนื้อไม้นะครับ ถ้าหากเราปลูกเข้าไปเป็นระยะเวลานานๆเนี่ย เราก็จะเห็นตัวต้นเขาขยายขึ้น แล้วก็ถ้าตัดลงเข้าไปเนี่ยก็จะมีเนื้อไม้ที่แข็งแรงพอสมควร จึงทำให้เจ้าพวงประดิษฐ์นั้นเป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งเลยที่อึดอดทนแล้วก็เลื้อยไปได้ไกลมากๆ ประกอบกับตัวเขาเองก็มีลำต้นแบบ twinning stem ที่เราจะเห็นเขาพันเกี่ยวขึ้นไปแบบนี้นะครับ พันตัวเองขึ้นไป พาตัวเองขึ้นไปสู่ที่สูง แล้วก็สภาพพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นเขาเลื้อยปกคลุมไปนู่นแหละครับ สูงไปสุดลูกหูลูกตาตรงนู้นเลยทำให้เราได้ผนังสีชมพูเนี่ยสวยสดงดงามมากๆ เสียดายไปนิดเดียวครับว่าพื้นที่แห่งนี้นี่ มีตัวอาคารทับทาบทามาบางช่วงระยะเวลาจึงทำให้ปริมาณของการออกดอกน้อยไปสักนิดหนึ่ง แต่ถ้าได้พื้นที่แสงแดดเต็มวันก็จะสวยสดงดงามมากๆเลย อย่างไรก็ตามจากภาพที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับ ความงดงามและความสวยงามจากตัวดอกที่ให้ปริมาณมากแบบนี้ ก็ทำให้ผนังสีชมพูที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ ก็สวยสดงดงาม อยากที่จะนำไปตั้งประดับตกแต่งไว้ในบ้านเรือนของตนเองนะครับ เป็นไอเดียที่ดีมากๆ อย่าลืมนำไปประยุกต์ใช้นำไปปลูกกันนะครับ ในตอนนี้เราก็ได้ดูตัวอย่างดีๆของการปลูกเจ้าพวงประดิษฐ์ลงไป แล้วก็ปลูกเป็นระยะสม่ำเสมอกันไปนั้น จะทำให้เราได้ตัวผนังสีเขียวในช่วงฤดูกาลต่างๆ และเมื่อเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว เราก็จะได้ผนังที่มีสีชมพูสวยสดแบบนี้ขึ้นมานั่นเอง อย่าลืมว่าเจ้า พวงประดิษฐ์นั้นเป็นต้นไม้ที่มีเถาที่มีเนื้อไม้ลำต้นหนักพอสมควรเลยนะครับ โครงสร้างจะต้องแข็งแรงพอที่จะรองรับน้ำหนักได้ และอย่างที่สองเขาเลื้อยไกลด้วย ถ้าหากเรามีเสายิ่งสูงเท่าไหร่ เขาก็สามารถจะเลื้อยสูงเข้าไปได้ขนาดนั้นเลย เราสามารถจะมีเสาสูงได้นับ สิบ เมตรเลยนะครับ ก็จะทำให้เราได้ผนังที่ใหญ่โตด้วย อย่างไรก็ตาม อย่าลืมเรื่องความแข็งแรงของเสาต่างๆเหล่านั้น นอกจากนี้แล้วในช่วงระยะแรกของการปลูกเจ้าพวงประดิษฐ์ อย่าลืมพันเลื้อยเกาะเกี่ยวเข้าไปกับตัวเสาหรือผนังเรือนไม้ระแนงต่างๆเหล่านั้น ทำให้เขาสามารถจะเกาะกับตัวโครงสร้างต่างๆเหล่านั้นได้รวดเร็วขึ้น เพราะว่าตัวลำต้นของเขาเป็น swinging stem หรือเป็นลำต้นที่พันเกี่ยวไปกับต้นไม้ต่างๆ ไม่ได้มีการแปรเปลี่ยนส่วนของลำต้นส่วนหนึ่งส่วนใดมาเพื่อ พันเกี่ยวไปกับต้นไม้ต่างๆเหล่านั้นนั่นเอง ก็คืออาศัยตัวเองพันบิดไปกับต้นไม้ แล้วก็ตัวโครงสร้างของต้นไม้ต่างๆเหล่านั้นนะครับ นอกจากนี้แล้วในช่วงที่เข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว ถ้าเป็นไปได้พอเขาออกดอกแล้วเราเริ่มงดน้ำช่วยเขาสักนิดหนึ่งก็จะทำให้เขาบ้าดอกหรือได้ดอกเพิ่มมากขึ้น จะได้ผนังสีชมพูสดใสมากขึ้นนั่นเอง อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือการปลูกเจ้าพวงประดิษฐ์ในพื้นที่รับแสงแดดเต็มวันไว้เป็นดีที่สุด ธรรมชาติของเขาชื่นชอบแดดเอาเสียมากๆ อย่างพื้นที่ตรงนี้มีบางช่วงระยะเวลาที่ได้รับร่มจากตัวอาคารที่ทับทาบทาลงมา แต่ก็ยังให้ดอกที่สวยสดงดงามแบบนี้ เชิญชวนทุกท่านได้นำไอเดียนี้ไปปลูกใช้กันนะครับ หรือถ้ามีเวลาผ่านไปผ่านมาที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี มาที่คณะเกษตรศาสตร์จะเห็นภาพที่สวยสดงดงามในขณะนี้เลยนะครับ มาในช่วงฤดูหนาวนี่แหละครับ แล้วก็เลยไปถึงก่อนกุมภาพันธ์ได้เห็นดอกสวยสดงดงามแบบนี้เลย เพราะว่าเขาบานนานเป็นเดือนเลยครับ สำหรับท่านที่ปลูกต้นไม้และประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลง และตัวท่านเองก็ไม่อยากใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดให้เป็นอันตราย เพราะว่ามีสารเคมีตกค้างไว้ในสวนของเรา ซึ่งจะส่งผลต่อตัวเราลูกของเราสัตว์เลี้ยงของเรา แล้วก็ระบบนิเวศที่เรารักนะครับ มือเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมประเทศไทย ซึ่งมีทั้งชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรค แล้วก็ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดแมลงได้อย่างเอาอยู่ และที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีให้ตกค้างไว้ในสวนของเรานะครับ หากท่านสนใจก็สามารถจะสั่งซื้อได้จากทั้ง Shopee Lazada รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทย และนอกจากนี้แล้วก็สามารถจะแอดไลน์คุยกันกับ Apply Chem ได้โดยตรง ส่งเร็วด้วยนะครับ หากท่านเป็นคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้อย่าลืมกด subscribe ติดตามมือเย็นไว้ และถ้าจะให้ดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย มือเย็นผลิตคลิปสาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆ เราผลิตคลิปทุกสัปดาห์สัปดาห์ละหลายๆตอน และอย่าลืมว่าถ้าหากท่านคิดเห็นว่าคลิปนี้ดี และเป็นประโยชน์ให้แต่ละท่านจะได้นำไอเดียในการสร้างสวนที่มีผนังสีชมพูอย่างนี้ไว้แล้วก็เชิญชวนท่านที่กดไลค์หรือกดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับ ในตอนนี้มือเย็นร้อยแปดพันไอเดียลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ